สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพิจิกทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน ในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอามาดูกันเนาะชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกไม่เอาแล้วไอ้คนคนนี้นะ ฉันขอเดินหน้าดีกว่า ฉันขอไปมีความสุขของฉันเองดีกว่า ไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่เข้ามาดีกว่าสำหรับคนนี้ฉันไม่เอาแล้วไม่เอาแบบถาวรไม่เอาแบบมากๆเลย เพราะเขาค่อนข้าง toxic กับชีวิตฉันมากๆเลย เพราะฉันสนใจก็ไม่สนใจฉัน เพราะฉันไม่สนใจจะมาสนใจฉันอะไรแบบเนี้ย toxic แบบนี้ฉันไม่เอา ฉันไม่สนใจไม่อยากวิ่งตามไม่อยากเป็นอะไรฉันเป็นอิสระแล้ว นี่คือในอดีตที่ผ่านมา แล้วช่วงปัจจุบันแล้วเนาะหนึ่งถึงสองตุลาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันหนึ่งถึงสองตุลาเนี่ยคุณจะเจออุ๊ย คุณจะเจอเขาเนี่ยมาพยายามมาวุ่นวายวุ่นเบอร์ วุ่นเบอร์มากๆเลยนะ ทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งคุณก็รู้สึก เออเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วฉันไม่อยากสนใจฉันเหนื่อยเต็มทีแล้ว คุณจะไปสนใจเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะแบบเออเขาจะมีแรงวุ่นเบอร์จะมา ข้ามควรโพส กดไลค์กดแชร์โพสต์พิงเพียงถึงส่งสติกเกอร์หรือมาเจอหน้าจะมาข้ามควรหรือจะทางใดทางหนึ่งทางใดทางหนึ่งที่เป็นการเรียกร้องความสนใจเกิดขึ้นอ่ะคุณจะไม่สนใจคุณเขาทำอะไรก็ทำไป จะโพสต์ สื่อออนไลน์ดูเศร้าอะไรก็เรื่องของเขาฉันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่อยากสนใจแล้วคุณเองไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอย่างอื่นมากกว่าเพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้หลายๆอย่างในชีวิตคุณกำลังไปได้และมีหลายอย่างที่ต้องจัดการฉะนั้นคุณไปโฟกัสสิ่งเหล่านี้ถ้าให้กลับไปสนใจคนคนนี้คุณรู้สึกไม่เอาแล้วพอแล้วดีกว่านะครับเพราะคุณรู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ดีนะฉะนั้นใจไปสนใจไม่เอานะเหนื่อยเหนื่อยเปล่าฉันไม่เอาหรอกฉันเอาเวลาไปสนใจเรื่องอื่นดีกว่า แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ คนที่เขารักคนที่เขาอยาก ใช้ชีวิตระยะยาวซึ่งตอนนี้คุณเขามองว่ารอคุณเปิดโอกาสรอคุณให้อภัยเขาอะนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเองช่วงนี้คิดถึงเรื่องคุณเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่อง คุณกับเขามีรักกันมีความสุขกันคิดหลายเรื่องมากๆเลยแล้วก็มองว่าเออเมื่อไหร่คุณจะกลับมา หาเขาเพื่อให้ความรักครั้งนี้มันมันดีได้เนี่ยถ้าเกิดคุณกลับมานะความรักมันก็ดีแล้วทำไมคุณไม่ยอมเปิดโอกาสสักทีนะครับ มาดูเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สามถึงสิบห้าตุลาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพิจิกบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดูสามถึงสิบห้าตุลาคมกันเนาะช่วงนี้ชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างเอ่ยสามถึงสิบห้าตุลาคมช่วงนี้ชาวพิจิกก็รู้สึกว่า ไปสนใจเรื่องตัวเองไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องของเขาหรอกเพราะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ปัญหาฉันก็เยอะแล้วที่ฉันต้องไปจัดการต้องไปเคลียร์ต้องไปแก้ใช่ฉันไม่สนใจคนคนนี้อีกไม่เอาแล้วนะแค่นี้ก็ปวดหัวกระบาลตายแล้วให้ฉันกลับไปไม่เอาหรอกแล้วเขาเป็นยังไงล่ะเขาเองเนี่ยช่วงนี้พยายามทำตัว ไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ทำตัวเหมือนมีความสุขอะนะทำตัวให้คุณหันไปมองเขาคล้ายๆเรียกร้องความสนใจแต่ช่วงนี้เขาจะรู้สึกปลงในระดับหนึ่งในระหว่างที่เขาท่องเที่ยวอาจจะไปนั่นไปนี่แล้วท่องเที่ยวไป หรือไปเจอคนนู้นคนนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือควรจะปล่อยความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับเขาดีในเมื่อมันไม่ได้ดีขึ้นนะเขาก็มีการปลงใจเกิดขึ้นมันด้วยเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมอ่ะพอช่วงนี้เขาไม่ได้ไปไหนแล้วจะอยู่นิ่งๆแล้วเขากลับมาคิดถึงเรื่องคุณอีกครั้งหนึ่งคร่ำครวญเรื่องคุณคุณเป็นยังไงคุณทำอะไรเนี่ยกลับมาคิดเยอะซะอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเออ คุณก็เป็นคนดีแหละเขาก็ไม่อยากไปหาใครแล้วเขาอยากอยู่กับคุณนี่แหละนะครับแต่ช่วงนี้คุณก็ไม่ได้สนใจหรอกช่วงนี้ชาวพิจิกจะไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวของคุณเองซะมากกว่าหรือถ้าบางคนก็ไปคบกับคนใหม่ๆแล้วเนี่ยก็ไปสนใจกับคนใหม่คุณซะมากกว่าฉะนั้นคุณจะไม่ค่อยสนใจเรื่องราวของเขาเท่าไหร่นะแต่ว่าช่วงนี้ เออเขาเองจะทำตัวบางเออห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วก็มีการโพสต์ลงสู่โซเชียลเพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคุณแต่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะไม่ได้ป่วยหรอกจะไปโพสต์อะไรเศร้าๆเพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจจากคุณเกิดขึ้นนะหรือโพสต์เรื่องราวที่มันแบบชีวิตฉันแย่ชีวิตฉันเศร้าฉันแซดฉันมีปัญหานี่ก็จะโพสต์เป็นการเรียกร้องความสนใจเนาะซึ่งคุณสนใจไหมคุณก็สนใจแหละดูว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งไลน์เดี๋ยวไปใต้คลิปนี้นะจ๊ะ